ตอนนี้ผมอยู่เชียงคานครับ ดูเป็นไงฮะ จำผมได้ไหมจำไม่ได้ถอดหมวก
จำผมได้หรือยังครับนะครับ พาพ่อแม่เที่ยวเยอะไปหน่อย ตัดคลิปไม่ไหวนะครับ พาพวกท่านเที่ยวเนี่ยครับ บรรยากาศก่อนจะไปถึงงานวิ่งบุรีรัมย์
โอ้ตรงนี้สวยเลยอะเหมือนสวรรค์เลยอะ
เชียงคานนี้ถือว่าอากาศดีนะ นี่ขนาดมาไม่ใช่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ แต่ถนนคนเดินเนี่ยมีตลอดนะครับ แต่อาจจะมากจะน้อยนี่แล้วแต่ แต่ผมก็คิดว่ามาเมื่อไหร่ก็ได้นะ และตอนเช้านี้หมอกหนาเลยอะเพราะว่าพ่อแม่ผมอาจารย์เขาตื่นมาเดินกันอะแต่ผมไม่ตื่นนะ ผมจะอยู่เงียบๆแล้วก็นั่งตัดคลิปไป เพราะว่างานมันเยอะ เดี๋ยวมันค้างคาไง
อ๋ออันนี้เต้นอันนี้เต้นได้เหรอคะเนี่ย
ปกติผมไม่กินของหวานนะครับ แต่มีใครรู้จักลูกชกไหม หน้าตามันแปลกก็เลยลอง
รับสักถ้วยไหมคะอร่อยนะคะลูกชกลอยแก้วจ้า
ได้เลยครับ ต้อง
ถ้วยหนึ่งนะคะ แก้วค่ะ
ไม่เคยกินเลย
ลูกชกลอยแก้วค่ะเป็นผลไม้ป่าค่ะอร่อยนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะป้าต้องจ่ายแล้วเพราะ
ค่ะเป็นลอยแก้วค่ะอร่อยนะลูกชกลอยแก้วค่ะ
น่ารักดีร้านแบบวินเทจหน่อยคลาสสิกอะ
เอาเป็นว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ วันที่ผมตัดคลิปเป็นคลิปเก่าสุดท้ายละ ไม่มีละนะครับ ก็เดี๋ยว สามสิบ ผมจะขึ้นไปอยู่วัดก่อนนะครับ สองวัน นะครับ ไปท่องบทสวดไปเตรียมสถานที่ เพราะฉะนั้น นะครับ ไม่ได้เล่นโทรศัพท์แล้วนะครับ ก็ขอลาทุกคนเลยแล้วกัน ขอให้คลิปแต่ละคลิปมีความสนุกมีความบันเทิง นะครับ ดูแล้วอยากไปเที่ยวพักผ่อนกันบ้างนะครับ นี่คือถนนคนเดินเชียงคาน ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน นะครับ ขอให้ทุกคนจดจำภาพน่ารักน่ารักนะครับ ครอบครัวผม แล้วก็ กิจกรรมต่างๆที่ผมทำไว้นะครับ ขอให้ทุกคนเกิดแรงบันดาลใจในการท่องเที่ยวในการรักตัวเองตามหาความสุขในการออกกำลังกาย นะครับ ชีวิตมันไม่ได้ยาวขนาดนั้น เพราะฉะนั้นอยากทำอะไร
แดงใส่
เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรก็ทำ อยากไปไหนก็ไป โดยที่เราไม่เบียดเบียนใครนะครับ พยายามหมั่นดูแลคนรอบข้างให้ดี นะครับ เติมความสุขให้ดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตไม่ได้มีแค่เราคนเดียว นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ รักตัวเอง ดูแลตัวเอง ออกกำลังกายนะครับ และแบ่งปันให้คนรอบข้าง ส่งต่อความสุขให้กับคนรอบข้างเยอะๆนะครับ สวยไหม เชียงคานดูดิฮะ นี่ขนาดไม่มีหมอกนะ เขาบอกว่าตอนเช้านี่สวยมาก ผมก็เลยมาหาร้านอาหารเนี่ยนั่งกินบรรยากาศข้างทางเนี่ย
ลองแวะกินร้านอาหารดู ส่วนตัวผมถือว่า รสชาติกลางๆนะ ออกไปออกไปค่อนข้างไม่ถูกปากนิดนึง นะครับ แล้วก็ราคาแพงทั้งหมดเนี่ยโดนไปประมาณ พันห้าร้อย เลยนะ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างก็คือค่าครู มาเชียงคานก็ต้องกินปลาใช่ไหม อร่อยอยู่เดี๋ยวตรงปลาเนี่ย ปลาทอดกรอบเนี่ยอร่อยสุดละ ก็เลยสั่งเบิ้ลสองจานที่เหลือก็เฉยๆนะ เพราะฉะนั้นนานาจิตตังแล้วแต่
เราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดี
ใจไม่ไกล นะ มีที่ไล่ยุงด้วย ห้องนี้จะเตียงชิด ห้องนู้นจะเตียงห่าง เขาบอกอย่างงี้ ไม่รู้เพื่ออะไร มีทีวีก็
เลยกับลาวอยู่ตรงนี้เลยครับ เส้นแบ่งเขตสุดแดนสยาม แก่งคุดคู้ มีคนเห็นไหม แยกออกไหม ผมก็แยกไม่ออกเหมือนกัน สวยมากเลย ดูครับ ดูชาวประมง ดู จะได้เห็นแกทอดแหไหม จะได้เห็นไหม อาจจะได้เห็น อาจจะได้เห็น รอดูคุณลุง โอ้โห ได้วิวที่ดี จังหวะพอดีประจวบเหมาะ โอ้โห ผมโชคดีจริงๆ อือหือ เป็นไงฮะ บรรยากาศ นั่งเรือ นั่งเรือไปไหน ภูเขาสวยเนาะ ดูสิอะ แก่งคุดคู้ นะครับ ไม่รู้มันคือที่ไหน แต่พ่อแม่อยากมาก็เลยมา ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงคาน ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนให้ทาย ดู เส้นแบ่ง อ่ะ เลยลาว เป็นไงฮะ โอ้โห ร้อนปะ วิวเป็นไงครับ วิวสวยไหม ดู ภูเขาเป็นภูเขาเลยครับ แก่งคุดค้อ คูคต แก่งคุดคด
ห้องพักดีมากอะดูบรรยากาศเป็นไงฮะ มีทีวีมีโซฟานะครับ ดู คืนละห้าร้อยบาท ห้องพักดีมากเดี๋ยวมาดูบรรยากาศ มีตู้เย็น อุ้ยห้องน้ำก็ดี ห้องน้ำก็ดีนะครับดู ดูคำขำไงดูรีวิวเอา นี่ห้องหนึ่งห้าร้อยบาท
โอ้กูหาเก่งมากแจ๋วมาก จริง ขยับเตียงปั๊บสองร้อยทำไมวะ
อะไรนะ
ขยับเตียงขยับเตียงปั๊บสองร้อยต้องหาต้องหาไปเดินกินอีก
อ่าแต่ตอนแรกแม่บอกว่า จะไปจะไปนี่นา
เดียวหัวมันเตะ
ใช่
เราพูดอะไรวะ มันเห็นผู้ชายเดินผ่านบอกว่าน้องซี่พี่ทิ้งเลยอะ แล้วหัวก็เตะไง